มาสวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับเซลต้องนะครับ จัดให้นะครับ EP นี้เป็น EP 5 นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรถยอดฮิตตลอดกาลนะครับ จะเป็นตัวของเจ้า 4 ประตู LDA Auto นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ25,900 บาทนะครับ วันนี้นะครับได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในงบ 25,900 ที่ลูกค้าเสียนะครับ มา เริ่มเลยนะครับ ก็เหมือนกันครับตัวนี้นะครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ แบบเขี้ยวเนาะแล้วก็ตัวของไฟ LED นะครับผมไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดตัว LDA เนี่ยมันจะมีตัวของไฟตัดหมอกมาให้ แล้วตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น LED กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วก็สีเงินนะครับสองสีตัดกันนะครับอ่ะ มาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของล้อแม็ก เวลนะครับก้านตรงนะครับ ตัวนี้นะครับออฟเซ็ตหน้าหลังจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะลูกค้าต้องการเรื่องของ มิติรถนะครับ เพื่อเป็นรถซิ่งนะครับ ข้างหน้าล้อมันก็จะพอดีกับซุ้ม ข้างหลังจะล้นออกมานิดๆนะครับ ตัวนี้หล่อๆเลย มาดูกันนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เกียร์ตัวนี้จะอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะครับ จะไม่มีตรงแก้ม แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นตัวนูน CAB4 มาครับ ต่อกันมานะครับ ข้างๆจัดทรง fitment แบบนี้เลยนะครับ หน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับ โหลดรถมาตรฐาน ทรงสวยก็ประมาณหน้า 2 หลัง 3 แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะเอาหลังลงนะครับ เราก็จัดการให้ได้นะครับ เป็นหน้า 2 หลัง 5 หน้า 2 หลัง 4 หน้า 2 หลัง 5 เราจัดการให้ได้หมด นะครับอ่ะ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวของไฟท้ายแบบ LED นะครับ มาพร้อมกันชนท้ายจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีก การใช้งานนะครับ เวลาใช้งานเราก็เหยียบขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของกล้องถอยหลังก็มีเหมือนกัน ตัวนี้เป็นมาตรฐานแล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวของมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเนาะ มาไวๆเร็วๆเลยนะครับ <coughs> อ่ะ ทรงข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดเรามองสังเกตอย่างนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ย มันจะล้นออกมาจากนอกตัวรถนิดนึง นะครับ ต้องยอมแลกนะครับ อย่างที่ผมบอกสุภาษิตก็บอกว่าแต่งรถเป็นแสน ค่าปรับ100เดียว ยอมแลกไปเลยนะครับ มา ดูนะครับ ภายใน ตัว S กับตัว LDA เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวค่อยไปเปิดฝั่งนู้นแล้วกันนะเซลเฟรมตากล้องผม อ่ะตัวก็เรียบๆเหมือนกัน นะครับ ก็รถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว LDA 1 ตัวนะครับ 1 ตัวจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะครับ งบนะครับอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ ได้แบบนี้เลย ล้อแม็กจัดทรงท่อซิ่ง ฟิล์มนะครับผมกระบะ liner เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ วันนี้จะเป็นตัวของ LDA ตัวเตี้ย เมื่อ EP 3 ที่แล้วนะครับ จะเป็นตัวสูง ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมอ่ะจะไลฟ์สดไลฟ์ลง YouTube เนี่ยรถแต่งซิ่งที่พร้อมปล่อยของสาขาอีซูซุนครหลวงสาขานวนครเรานะครับ เราจะมาให้ดูกันว่าลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์แม็กแบบไหน จัดทรงแบบไหนเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษากับลูกค้าได้ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ที่ปรึกษาการขาย 086 นะครับ 348 0830 นะครับ เซลล์ต้องจัดให้นะครับอีซูซุนครหลวงสาขานวนคร มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะครับ สามารถโทรปรึกษาก่อนได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วลูกค้านะครับ อยากจะดูรถรุ่นไหนตัวไหนนะครับ ของอีซูซุเรานะครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะนำรถรุ่นนั้นมารีวิวให้ลูกค้าดู ว่ารถรุ่นนั้นๆมีตัวไหนแบบไหนกันบ้าง ข้อดีแบบไหนข้อเสียแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ รถดีนะครับ ต้องเครื่องปรุงนะครับ แต่ถ้าเกิดรถของคุณนะครับ ต้องอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ ผมเซลล์ต้องจัดให้ครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ